ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปนะครับ หมายความว่าขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้จบทุกอย่างมีโซน่ารอบคันด้วย พับนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบเบาะได้ คิดเอาง่ายบอกเลยนะครับ คันนี้สามารถทำเป็นเตียงได้เลย แล้วบอกเลยครับทำเป็นเตียงเนี่ยไปเขาใหญ่นะครับ ไปอะไรเนี่ย สบายมาก บอกได้เลยใครนะครับ ได้คันนี้ไปโชคดีโคตร เพราะว่าสภาพสวยเหมือนป้ายแดงเลย สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car by รถบ้านเกรด A นะครับ วันนี้มาเจอผมต้นราคาโดนอีกแล้วครับ ใครหารถ Nissan X-Trail นะครับ ตัวไฮบริดโคตรประหยัดสวยและกว้างนะครับ ราคาโคตรถูกนะครับ ผมแนะนำคันนี้ครับ รถบ้านมือเดียว พอเริ่มต้นนะครับ วันละ ถูกมากเลยขอบอกได้เลยมาสีขาวว่าสวยๆ บอกได้เลยครับ คันด้านนี้ตัวท็อปสุดเลยนะครับผม นี่ครับคิ้วด้านน้อง จะมีนะครับ welcome light ครับคิ้วน้อง ไฟหน้า multi นะครับ ไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยเพราะมันคือตัวท็อปสุด บอกได้เลยใครนะครับ ได้คันนี้ไปโชคดีโคตร เพราะว่าสภาพสวยเหมือนป้ายแดงเลย แต่ราคาถูกกว่าเกินครึ่ง ตัวนี้นะครับมาพร้อม ตัวนี้รถเพิ่งมานะบอกก่อนรถเพิ่งมานะครับ ตัวนี้แม็ก17นะครับด้านนี้นะครับยังดูใหม่อยู่เลยครับผมด้านนี้ ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวพร้อมนะครับ ไฟนะครับบอกตำแหน่งว่ามาจากจุดบอดรถมาจากจุดบอด แสดงตำแหน่งด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยกุญแจรีโมทนะครับ เป็นด้านนี้ 2 ตัวครบ เราสามารถกุญแจใส่ในกระเป๋านะครับ กดเปิดปิด นี่เป็นไงล่ะ คูลขนาดไหนปะต่อเลยครับ ราวจับหลังคานะครับ เอาไว้ขนของนะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นรถ SUV นะครับอเนกประสงค์ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปนะครับ หมายความว่าขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้จบทุกอย่างมีโซน่ารอบคันด้วย ระบบถอยหลังจอดแบบ Bird Eye View นะครับ คันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาแค่ 589,000 ดูอยู่ใช่ไหมครับว่าเลย10,000ที่ 579,000 พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอคันนี้มีรับ คันนี้นะครับมีรับเป็นเครื่องนั้นเกียร์ฮะตามเครื่องโชว์รูมด้วยบอกได้เลยครับ บอกได้คันนี้ครับมีซื้อสดไม่มี VAT ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79% ยังไม่พอครับบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่ไหนก็ซื้อเราได้นะครับผมบริการฉุกเฉินได้ฟรี1ปีเต็มๆรถฉุกเฉินครับอย่างเช่นรถหาความยกให้แบตหมดเข้ามาจำให้น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศ ซึ่งที่ PB มีให้ด้วย และที่สำคัญสุดถ้าซื้อตอนนี้นะครับผมมีรับเป็นเครื่องเกียร์ให้ไปเลย2ปีเต็มๆมากสุดในตลาดและขอบอกได้เลยมาดูกันต่อดีกว่า เอ้ยลืมไปยังไม่ได้เปิดรถ กดก่อนเลย เนี่ยถ้าเรากดค้างไว้นะครับผม นี่ บอกได้เลยว่าเท่คูลไม่เหมือนใคร เป็นของตัวประตูหลังไฟฟ้านะครับ ความสวยงามน็อตนั้นเขาไม่เคยแกะไม่เคยเลยนะครับ คันนี้เหมือนป้ายแดงทุกประการเลยปี 2016 บอกเลยว่าคุ้มค่ามากเลยครับด้านนี้นะครับ นี่ ที่เก็บของต่างๆเนี่ยเขาจัดเป็นระเบียบหมดเลยนะครับ และเบาะนะครับ เราสามารถนะครับ พับนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบเบาะได้ คิดเอาง่ายบอกเลยนะครับ คันนี้สามารถทำเป็นเตียงได้เลย แล้วบอกเลยครับทำเป็นเตียงเนี่ยไปเขาใหญ่นะครับ ไปอะไรเนี่ย สบายมาก ขนคนก็ได้ขนของก็ได้ คันนี้จบได้เลยเพราะขับสี่ด้วยด้านนี้ เนี่ยเวลาจะปลดปิด เนี่ยปิดเองปะต่อเลยเดี๋ยว ปะ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะอ๋ออยู่นี่เอง รถเพิ่งมาคันนี้บอกเลยนี่ครับ คือน็อตเนื้อทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยแงะมาท้าพิสูจน์ได้เลยครับว่าคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมเดิมเลยของมันเลยครับผมระบบไฮบริดลูกค้าบอกเฮ้ยมันจะดีไหมผมอยากบอกงี้ครับมันเป็นการทำงานเครื่องกับของระบบไฟฟ้าทำงานร่วมกันและยิ่งติดยิ่งดีหมายความว่าถ้าเราใช้ในเมืองใช่ไหมครับตัวนี้จะประหยัดมากใช้นอกเมืองก็โคตรดีเพราะมาขับสี่ได้ด้วยแล้วบอกเลยระบบไฟฟ้าตัวนี้ถูกมากไฮบริดนะครับสามารถซื้อใน Shopee ยังได้เลยเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ามั่นใจได้เลยว่าแบตเขาใช้ได้นานเท่ากับเครื่องยนต์ได้เลยเดี๋ยวผมสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้าง อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่ไฟฟ้าเต็มนะครับผมเครื่องจะเงียบมากและแรงสั่งตามเท้าเราเลย ดีไหมล่ะปะดูกันต่อเดียว คือออกห้างคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด 1.45 ล้านนะครับตัวนี้ตัวท็อปเขา อย่างที่บอกครับราคามันอยู่แค่ประมาณแค่5.7 ล้านเอ้ยโทษที570,000เพราะฉะนั้นหายไปเกินครึ่งหายไปล้านนึงอะใช้คำนี้ดีกว่า เปิดเข้ามาในความ luxury เขานะครับไม่ว่าเป็นเซ็นทรัลกระจกไฟฟ้าเบาะหนังอยู่ด้านนี้หมดเลยกระจกพับไฟฟ้าด้วย คันนี้นะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับผม Airbag ABS พร้อมเลยระบบ Cruise Control นะครับการวางสายรับสายด้านนี้หมดเลยเพิ่งวิ่งมา 120,000 โลเข้าศูนย์ตลอดบอกได้เลยครับคันนี้คุ้มสุดๆและด้านนี้ครับผมเราสามารถนะครับผมมีแผนที่ Navigator นะครับนำทางได้เลยนะครับด้านนี้ Air Auto แยกซ้ายขวานะครับผมกล่องใส่แว่นตานะครับผมทุกอย่างอยู่มีครบหมดเลย Multi-Track นี่ฮะให้ดูนิดหนึ่งนี่ขับ4ขับ2ด้านนี้เลยครับผมระบบออกนี่ครับล้อเลื่อนนะครับไอ้ตัวที่จอดทางชันก็มีด้วยเรียกว่าความปลอดภัยต่างๆเขาใส่มาครบเลยเรียกว่าคันนี้จบได้หมดเลยผมสูง177หนัก80หัวไม่ติดนั่งสบายมากๆเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งด้านหลังให้ดูนะเป็นไงบ้าง เสียงอุ้ยหน่อยคือไม่สบายนะครับแต่รักจะมารีวิว โอ้โห กว้างมากเชื่อไหมครับเป็นรถที่กว้างที่สุดที่เคยนั่งมาหัวไม่ติดคือถ้าใครมีเด็กเล็กนะครับคันนี้แนะนำเลย confirm แล้วผมลืมบอกไปแอร์แบ็กเขามีตั้งแต่นี่ครับ side airbag นี่ครับตรงเบาะด้านข้างเห็นไหมครับทางฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยแอร์ด้านหลังก็มีพร้อม โหกว้างมากเลยครับ โหโคตรดีเลยแน่นอนครับ X-Trail นะครับสีขาวมุกนะครับขับ4มีในโชว์รูมนะครับซื้อสดไม่มี VAT นะครับผมออกห้างล้านสี่กว่าเหลือแค่500,000กว่าเองจองมีส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก ไม่อยากพลาดจริงครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ติ่งกันเองครับเพื่อภาคที่ต่อไปรถผมจอดมาสุขภิบาล3เลยซอยรามคำแหง109มานิดเดียวจะเห็นช่องเขียวๆ PB และบ้านกันเอเปิดทุกวันตั้งแต่9โมง 6โมงนะครับยังคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ